สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ หน้าหนาว ถ้าคนเล่นต้นไม้นี่ก็จะเห็นว่าจะมีต้นไม้ที่ออกดอก สวยๆเป็นประจำเนี่ยก็คือโป๊ยเซียนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสองเคล็ดลับนะครับ ในการชำโป๊ยเซียนนะครับ ที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์การติดเยอะที่สุดนะครับ หรือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับ ครับก็มีสองเคล็ดลับดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับโป๊ยเซียนที่เราจะตัดชำนะครับ เราจะทำการงดน้ำงดปุ๋ยนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะครับ การที่มีปุ๋ยมีน้ำตกค้างในต้นโป๊ยเซียนเยอะนะครับ จะทำให้ต้นมันเน่าได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ พองดแล้วนะครับ เราก็จะทำการใช้มีดหรือคัตเตอร์นะครับ ตัดนะครับ กิ่งที่เป็นแขนงออกมาแบบนี้นะครับ เราตัดได้เลยนะครับ โดยเราจะตัดชิดกับลำต้นเก่านะครับ ตัดแล้วเราก็วางรวมๆกันไว้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้พวกนี้เล็กเกินไปไม่ตัดนะครับ พอตัดมาได้อย่างนี้แล้วนะครับ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ จะนำกิ่งโป๊ยเซียนนี่ ไปผึ่งในร่มไว้ ให้แผลแห้งนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือหรือประมาณเจ็ดวันนะครับ ก่อนค่อยนำมาปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับข้อที่สองนะครับ หลังจากปลูกแล้วนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ก็เป็นโป๊ยเซียนที่ผมทำการตัดขยายนะครับ แล้วก็ปลูกไว้นะครับ ก็เท่าที่เห็นก็ไม่มีต้นไหนเน่าเสียเลยนะครับ ไม่ตายนะครับ ครับมาถอดดูนะครับว่ารากเยอะไหมนะครับ เวลาเราถอดกระถางพวกนี้เราบีบเบาๆก็ได้นะครับ ข้างๆกระถางนะครับ ให้มันคลายตัวจากการยึดเกาะนะครับ แล้วก็ถอดง่ายๆนะครับอ่าก็ได้อย่างนี้นะครับ รากเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนกระถางได้นะครับ ให้กระถางที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ดินที่ผมใช้จะเป็นก้ามปูหมักนะครับ ใบก้ามปูหมักนะครับ ก็จะเป็นดินที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ มีวัตอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยในตัวเยอะนะครับ ดินแบบนี้ และก็น้ำก็สามารถระบายได้ดีนะครับก็เติมดินลงไปนะให้เต็มนะครับ เราอาจจะใส่ปุ๋ยเร่งดอกไปเลยด้วยก็ได้นะครับในขั้นตอนนี้ครับใส่ขอบขอบกระถางนะครับใส่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ หรือถ้าปุ๋ยเร่งดอกนี่ ส่วนหนึ่งถ้าใช้ปุ๋ยพวก ปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยลงไปนิดหน่อยนะครับขอบขอบกระถางนะครับ วันนี้ก็คุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ